พูดถึงเรื่องจับไมค์ก่อน เราก็คิดว่าเราจะต้องเป็นนักร้องคนไทยคนแรกในโลกที่จับไมค์ไม่เหมือนชาวบ้านเขา
สติพี่มีหรือ
นี่ โอ้
แม่มั่นใจให้ Q1 Plus Super Glow
ไหวไหมกับอากาศร้อนประหลอดแตกเบอร์นี้ ร้อนจนอยากชิลอยู่บ้านใจจะขาด แต่ก็ยังไหว เพราะคลายร้อนได้ง่ายๆ ร้อนแล้วไง เย็นซ่าได้ทุกเวลาด้วย Sprite
ออกไปกินอะไรเย็นๆกับเพื่อนก็เจอเรื่องเสียวฟันมาตลอด จนมาเจอกับ Sensodyne Multi Care ดูแลสุขภาพช่องปากถึง 5 ประการ การเสียวฟันก็ลดลง แถมผมยังได้รับการดูแลถึง 5 ประการในหลอดเดียว บอกเลยว่า happy มาก Multi Care 5 in 1
เตรียมตัวเต็มอารมณ์ไปกับเลรสชาติใหม่ที่ผสมไว้ถึง 3 รสชาติ จากเลกลิ่น popcorn mix ทั้ง butter corn cheddar cheese คาราเมล 3 ความอร่อยสุดป๊อปในซองเดียว ใหม่เล 3 in 1 เพิ่มอรรถรสใหม่ สนุกได้เต็มอารมณ์
r a l i e Super Ultra Slim โฉมใหม่ ซึมซับมากกว่าแบบหนาถึง 2 เท่า Zero Feeling รู้สึกเบา สบาย มันไม่ได้ใส่ หนักแค่ไหนก็มาดิ r a l i e พร้อมทุกความท้าทาย
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ท้าพิสูจน์กันแดดยอดขายกว่า 1 ล้านชิ้น ต้องนีเวียซันกันแดด CNE ด้วยพลังวิตามินซีเข้มข้น ซึมไว พร้อม double lock วิตามิน ดูใสขั้นสุดต้อง CNE และใหม่กันแดดคุมมันแบบซอง ช่วยล็อกเมคอัพ 8 ชั่วโมง
ใหม่เปิดแล้วเว็บไซต์สยามทีวี
อยากให้คุณเข้ามาเช็คจะได้ไม่โดนเพื่อนขิง
ไม่ได้ตั้งใจขิงเลยจ้ะ
แต่จะได้ขิงเพื่อน โปรคุ้มๆถึง 31 ธันวาคม 2565 ที่สยามทีวี .com
คนอวดผีปีเสือจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อดวงวิญญาณมาสิงร่างญาติกลางรายการ
ฉันก็ได้ยินเสียง เด็กผู้ชาย พูดกับดิฉัน รักมาก สงสาร
เกิดอะไรขึ้นครับ ใช่แก้มหรือเปล่าฮะ
ไปขนหัวลุกกันต่อ เมื่อสองดวงวิญญาณคู่รักที่ยิงกันตายมาทะเลาะกันกลางรายการ
ก็น่าจะรู้ว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน
ทำไมไม่คุยลองคุยกันดีๆก่อนมันจะได้ไม่เกิดเรื่องขึ้น
ก็วันนั้นมันคุยแล้ว ก็มานั่งคุยกันแล้วไง แต่คุยกันไม่รู้เรื่อง
มีคนบอกว่าผมเป็นคนกวนๆแต่จริง ๆ แล้วผมเป็นคนแกงแกง แกงไหนอะ รอยไทยชอบแกงต้องรอยไทย รอยไทยรสชาติมันโดนใจ รอยไทยอร่อยแบบไทยไทยจัดจ้านในแบบคุณไม่ต้องปรุงก็โดนใจ จัดจ้านกันทุกรสต้มข่ามัสมั่นแกงเขียวหวานแกงส้มแกงพะแนง แกงเผ็ดแดงก็ร้อนแรงนี่ไม่ได้มาช้อนแกง อร่อยแบบไทยจัดจ้านในแบบคุณ รอยไทยใครทำก็อร่อยอัมพลฟู้ด
ผมใส่ใจทุกก้าวของชีวิตเสริมด้วย Ensure อาหารสูตรครบถ้วนมีโปรตีน โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ ขอแนะนำ Ensure กลิ่นธัญพืช พร้อมใยอาหาร Ensure ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง